ก็สวัสดีสมาชิก KhantongTv ทุกท่านเลยนะครับผมก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วครับผมวันวันนี้ คลิปก่อนหน้านี้ก็ผมกินพิซซ่าไปวันนี้ผมก็ จะมากิน ขนมปังเนยฟูนะครับผมก็เป็นเนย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 ที่มันออกมาครับผมเรียกไม่ถูกว่ะ แม่งผมสั่งไอ้นี่ชิ้นละสิบห้าบาทนะผมสั่งมาหลายชิ้นเลย เนี่ยก็คือถุงหนึ่งสิบห้าบาทมีห้าชิ้นนะครับ มันจะเป็น มันจะเป็นเนยที่มันแบบพูนๆออกมาเพื่อนๆโอ้โห เนี่ย เป็นขนมปังแล้วมีเนย เนยเนยแบบว่าเนยนมแบบว่ามันจะพูนๆออกมาผมก็เรียกไม่ถูกนะแต่ผมก็ไปหาชื่ออีกครั้งผมจำชื่อไม่ได้ไง เนี่ยเพื่อนๆถุงหนึ่งห้าชิ้นนะ อร่อยนะผมกินไปหลายถุงแล้วไง ตอนแรกผมก็จะไม่รีวิวแต่มันอร่อยมากแล้วก็เลยเอามารีวิวนะครับแป้งเนี้ยปกติตรงเนี้ยแป้งมันจะแข็งนะเพื่อนๆนะอันนี้ นิ่มเลย แบบกินไปละลายในปากเลยเนี่ย อืมนะ พอเราเคี้ยวมันจะแข็ง นะ อันนี้มันจะแบบ ไม่ต้องออกแรงเลยเราเรากดกดฟันเข้าไปแล้วมันก็นิ่ม นะอร่อย มันก็คือเนยแต่ว่าเนยหนาๆนะฮะ อืมว้าว คือไอเนี้ย ไอเนยเนี่ยจะแข็งกว่าแป้งอีกนะแต่อร่อย อืมอืม อืม อืมอร่อย กินง่ายก็แบบ อืม อืม กินเล่นเวลาทำงานได้เลยนะอร่อยมาก อืม ก็เนยผสมน้ำตาลแล้วแล้วก็มาทาข้างบนนั่นแต่มันหนาๆนะฮะ ทำน้ำอะไร อืม ติดคอเลยเพื่อนๆ ฝุ่นมันเข้าไปในคอแล้วมันทำให้ติดคอ มันเลย ไอออกมานะ ก็ อืม อืม คือผมกินไปหลายถุงแล้วเพื่อนๆเลย ผมกินไปหลายถุงแล้ว อันนี้มันจะติดกันนะครับ แบบเนี้ยห้าชิ้นนะเพื่อนๆนะ สิบห้าบาทนะไม่แพง อร่อยสุดๆเหมาะสำหรับกินเล่นเวลาทำงานนะครับ ช่วยได้เยอะ โอ้โห เพื่อนๆดูยังเลยหลายถุงเลยเออ เดี๋ยวผมเก็บไว้กินตอนเย็นอย่างเงี้ยเก็บไว้กินเรื่อยๆครับซื้อมาหลายถุงอ่ะก็ สิบห้าบาทเนี่ยเพื่อนๆถุงละสิบห้าบาทนะย้ำอีกครั้งนะถุงละสิบห้าบาทมันจะเป็นเนยหนาๆนะ ก็ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะเพื่อนๆนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม ไว้เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ